สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆมาเปิดไพ่นะคะ เช็คดวงการเงินโชคลาภของชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนธันวาคม 2564 นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสินใจในการลงทุนใดๆ การทำนายในวันนี้ก็จะเป็นการทำนายพลังงานภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆไปนะคะ ส่วนใครที่จะปรึกษาปัญหาดวงการงานการเงินความรักหรือเรื่องอื่นๆส่วนตัว ก็ทักมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้สายทำคลิปทุกๆวันจ้า โอเค เราไปเปิดไพ่กันค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ้าชายถือ ถ้วย The Chariot พระราชินีถือดาบ หนึ่งเหรียญนะคะ โอเค ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้เหมือนการเงินของคุณเนี่ยยังไม่ได้เป็นระบบนะคะ มีอะไรให้คิดเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะไม่ใช่การเงินที่ขัดสนนะคะ แต่จะเกี่ยวกับการเงินที่จะต้อง เอาไปลงทุนหรือใช้จ่ายที่คุณยังคิดหลากหลายนะคะเหมือนการเงินเป็นการเงินที่จะไหลออกจากนอกกระเป๋านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถึงจะมีการเงินที่ไหลออกจากนอกกระเป๋าของคุณนะคะหลายหลายอย่างนะคะที่คุณจะต้องจัดการนะคะเพราะมันมีสิ่งที่คุณจะต้องค่าใช้จ่ายในที่คุณอยากได้อยากจะลงทุนอยากจะซื้อนะคะหรือให้กับคนในครอบครัวหรือเป็นของขวัญปีใหม่ก็แล้วแต่นะคะ มีเงินไหลออกในขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีเงินที่ เก็บเอาไว้นะคะสำรองนะคะเวลาที่ตัวเองไม่มีนะคะ ไม่ใช่สภาวะของการขาดเงินนะคะของคนราศีสิงห์นะคะรวมถึงนะคะก็ ให้ระวัง เกี่ยวกับเงินไหลเกี่ยวกับยานพาหนะด้วยนะคะเกี่ยวกับยานพาหนะหรือการท่องเที่ยวหรือการเดินทางนะคะ หรือค่าน้ำมันจากการเดินทางไปทำงานต่างๆนะคะช่วงนี้อาจจะหนักนิดนึงนะคะ แล้วก็ มองดูแล้วนะคะ การเงินของคุณเนี่ยจะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะตรงที่ อาจจะต้อง จ่ายเงินนะคะ ไปให้กับ เรื่องของ มองดูแล้วเป็นเรื่องของ ญาติพี่น้องนะคะที่เกิดจากการทะเลาะวิวาทนะคะเกิดจากการทะเลาะวิวาทอาจจะต้องเสียค่าปรับสินไหมกันทีเดียวเหมือนที่ไพ่ใบแรกบอกอะ่ะมันมีแบบการจ่ายเงินที่หลายทางอะค่ะของคุณอะไม่ว่าจะเป็นรถนะคะบ้านนะคะให้เกี่ยวกับญาติหรือให้เกี่ยวกับครอบครัวนะคะเป็นการจ่ายเงินที่เยอะเหมือนกันนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์แม้ว่าคุณจะมีเงินเก็บอยู่นะคะก็ยังไม่ได้เดือดร้อนแต่ก็ยังเป็นสภาวะที่เงินไหลออกอยู่นะคะชาวราศีสิงห์อ่ะทีนี้มาดูด้านโชคลาภของชาวราศีสิงห์ก็ยินดีด้วยนะคะ Ace of Pentacles หรือว่า1เหรียญนะคะเดือนนี้คุณสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะคะมีโชคมีลาภได้นะคะถ้าให้แนะนำนะคะก็ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะจากเลขทะเบียนรถของคุณ หรือบ้านเลขที่ของคุณนะคะบ้านที่คุณอยู่นะคะคุณลองเสี่ยงโชคจากตรงนั้นดูนะคะ มีเหรียญแห่งโชคลาภมาแล้วนะคะ1เหรียญสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้จ้า